Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เปิดอาคารศูนย์ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มรธ.เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี จัดโครงการวันราชภัฏประจำปี 2565 และพิธีเปิดอาคารศูนย์ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และอาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยในช่วงเช้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อารีวชิรวราการ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวลักษณ์ เวชวิทยาขลัง อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ และกล่าวถวายรายงานสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ในฐานะประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กดปุ่มเปิดป้ายอาคารศูนย์ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และอาคารเรียนรวม เจิมป้ายอาคาร พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์และกล่าวสัมโมทนียกถา ผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีวชิรวราการนายกสภามหาวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุวลักษณ์เวชวิทยาขลังอธิการบดี ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ต่อจากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุวลักษณ์เวชวิทยาขลังอธิการบดี ในฐานะประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายสังฆทาน เพื่อเป็นพระราชกุศลในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันราชภัฏประจำปีพ.ศ. 2565 จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง และเปิดพานกรวยดอกไม้สดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นตัวแทนผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาถวายบังคม โดยตัวแทนนักศึกษานำกล่าวคำปฏิญาณตน และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และในช่วงท้าย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวลักษณ์ เวชวิทยาขลัง อธิการบดี มอบรางวัลธนบุรีศรีนพมาศ สาขาการแต่งกายผ้าไทย และมอบโล่เชิดชูเกียรตินักวิจัยดีเด่น และนักวิจัยที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับ
ขณะนี้ก็ถือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็มีความพร้อมทั้งในเรื่องของสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งสนับสนุนในการที่จะเรียนรู้ของนักศึกษาอย่างครบถ้วนนะคะ จึงอยากจะเชิญชวนให้ ผู้ปกครองนะคะ และนักศึกษาที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาเรียนนะคะ เชิญชวนให้มาเรียนในสาขาต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของเรานะคะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง